สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม rok นะครับ พบกับช่องหลังวัดอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้จะได้ เมือง เมืองพิเศษมานะ เมืองของ อคุณ The White Dog นะครับ ก็อยู่ในสมาชิกหนึ่งกับทีมเดียวกับผมนะฮะ ก็เล่นด้วยกันมานาน วันนี้จะขอนำมา รีวิว ประดับทองหน่อยครับ ที่ได้ซื้อจาก เค วี เค นี้ก็คือ เค วี เค สดุดี วีรชนนะครับ เพลงสดุดีวีรชน ก็ จะอยู่ในร้านค้านี่นะ ก็นี่ฮะ เหรียญที่เก็บมาได้จากการวิจัย แล้วก็นี่ประดับต่างๆ มีประดับที่น่าสนใจนะครับ หลายอย่างเลย แต่วันนี้จะมาทำเพื่อใส่ ม้านรกคืออาชิระทาเคดะนะครับ ก็คือนี่ฮะ พิมพ์เขียววงแหวนวินาศ คุณสมบัติอุปกรณ์คือการโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที และสามารถเกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้ง ในระยะเวลา ห้า วินาที อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน จะทำงานเหมือนการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ใส่คู่ม้านรกเนี่ย สอง วินาทีเนี่ยถือว่า สุดยอดมาก แล้วก็คูลดาวน์ ห้า วินาทีก็ถือว่า ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป เพราะว่าม้านรกจะต้องระดมนานมากที่สุดเท่าที่จะนานได้ แล้วก็จะอยู่เป็นระดมเต็มๆอย่างนั้นแหละ และความเสียหายตรงนี้ก็จะเกิดบ่อยมากขึ้น damage ต่างๆก็จะมาจาก damage ขาวคือ damage ปกตินะครับ การโจมตีปกติ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองทำมาเลยนะครับ อย่างแรกเลย งั้นเราต้องซื้อมาก่อนครับ กดซื้อไปเลยนะฮะ ได้แล้ว ตอนนี้หมดมาแล้วฮะ ทีนี้ โอ้โห แพ็คเด้ง <laughs> แพ็คเด้งเรียบร้อยนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ได้ของเลือกวัตถุดิบนะฮะ โอเค ทีนี้ มาฮะ เราจะเข้าไปดู ของที่ต้องใช้ ถ้าเรายังไม่แปลเราก็รู้อยู่แล้วว่าของที่ต้องใช้คืออะไร ทุกอย่าง สี่สิบ นะ คือหินนะครับ แล้วก็เปลือกไม้นะฮะ นี่ ชื่อไม้กับเกลือเนาะ แล้วก็หนังสัตว์นะครับ อย่างละ สี่สิบ ใช้ทอง ห้าสิบ ล้านในการสร้างนะครับ ทีนี้เราจะต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะ ว่า จะได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะลุ้นกันดีกว่า เรามาดูกันว่าอ่ารายละเอียดมันว่ายังไงบ้างนะ ก็เราจะสามารถติดตั้งได้กับแม่ทัพหลักเท่านั้นนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาดูในคลิปนี้ อุปกรณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น รองเท้า กางเกง เสื้อเกราะ ปลอกแขน หรือว่าเป็นอาวุธประดับ แม่ทัพหลักจะมีผล เท่านั้น แม่ทัพรองที่จะไปใส่พวกของพวกอะไรเงี้ย อุปกรณ์จะไม่มีผลก็เหมือนกับพรสวรรค์นะครับ ที่จะไม่มีผลกับแม่ทัพรอง แต่เราสามารถเอามาอยู่ใน ทัพเดียวกันได้ ทีนี้เลเวลในการติดอุปกรณ์นี้ต้องเลเวล สี่สิบห้า นะฮะ ต้องทำเลเวลให้ถึงก่อนนะครับ การโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที สามารถเกิดขึ้นสูงสุด หนึ่ง ครั้ง ในระยะเวลา ห้า วินาที และบอกความสามารถพิเศษ ถ้า เกิดติดเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ใส่ ให้กับผู้บัญชาการที่มีพรสวรรค์ที่สอดคล้องกัน คุณสมบัติของอุปกรณ์จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจะกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้มาบวกที่โอกาสนะฮะ จะมาบวกที่ความเสียหายนะฮะ ตอนนี้เรามาดูว่าหาได้จากไหนก็คือร้านค้าฤดูกาลแห่งการพิชิตก็มาจาก เค พี เค แมปใหม่เท่านั้นนะ เป็นเพลงสดุดีวีรชน ก็จะอยู่ในลิสต์รายการในร้านค้าที่พาดูมา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการหลอม หลอมด่วน ดูซิว่า ประดับทองของเอ่อผู้เล่นทรงคุณค่าคนหนึ่งมาอยู่ในช่องหลังวัด จะได้รับดวงที่ดีกลับไปหรือเปล่านะฮะ โอเค เราจะ กดแล้วนะครับ เตรียมตัวฮะ กดหลอมด่วนนะฮะ กดหลอมด่วน แล้วก็จะขึ้นมาให้เราเลือกวัตถุดิบในการใช้ แล้วก็กดหลอมอีกที นะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค หน้านี้ก็ไม่ต้องบอกอะไรมาก ก็เขามีของครบแล้ว ทุกอย่างครบหมดแล้ว กดหลอมตรงนี้เท่านั้นนะ คือจุดที่ จะต้องลุ้นกันนะฮะ <laughs> ไล่มาเกือบห้าทีผม ที่ผมยังไม่ทำคือผมทำใจ ผมไม่สามารถรับผิดชอบต่อ อ่า บุคคลอื่นได้นะฮะ แหวนนะ แหวนตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเช็คนะฮะ <laughs> เช็คว่าแหวนตรงนี้ ผมซื้อแปลนมาถูกนะครับ อ่า โอเค หนึ่งขั้นตอนแรกนะ <laughs> แปลนถูกนะครับ ถ้าคิเขาขอเป็นทับม้านะฮะ ทับม้า ไม่ว่าแบบไหนก็ เอ่อ ไม่ ไม่ว่าเมตาไหนก็ยังจะโกงอยู่ เลือกม้าก็จะคุ้มค่าสุดนะครับ ทางเจ้าของตอบมาว่าโอเคนะฮะ ตอนนี้ โอเค ผมพร้อมแล้ว มาร่วมนับกันฮะ เอาสักห้าวิถอยหลังนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับ <laughs> ไม่ติดนะฮะ โอ้ ไม่ติดครับ ไม่ติด ต้องขอบอกด้วยว่า ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เออ ไม่ติด <laughs> วิทย์หน้าจริงๆ <laughs> โอเค เอาไปติดอุปกรณ์กันแล้ว เดี๋ยวเราลองรีวิวการออกผลว่าจะเป็นยังไง ดูแม่ทัพไปก่อนนะ ดูให้อิจฉาเล่นนะครับ เราจะลองใส่แทนส่วนกลับ อันนี้เพิ่มโกดสลับ วินาศติดอุปกรณ์ เรียบร้อย ดูแบบม่วงๆทองๆสวยจริงๆ ไปลองเทสกันนะครับ เราจะเอาอาทิล่าออกมา ไม่ใช่อาทิล่า เอาทาเคดะออกมา ต้องเต็มอ่ะ ผมว่าต้องเอาอาทิล่าทาเคดะออกมาเลย และ skill เพิ่มจุยืนยันฮะ แล้วก็เอาที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเท่าไหร่ เพิ่มโกดเพิ่มอะไรอ่ะ แล้วก็ฮิวมา โอเค มา เดี๋ยวเราออกไปตี แล้วออกผลกันนะ เพราะว่าลองใน เค พี เค อ่ะ <laughs> คนเถื่อนโหดอยู่ครับ อ่ะ มาดูกันฮะ เทสดูครับ ความเสียหายได้รับจากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้นนะฮะ ของแหวนทำงานยังไงยังไม่รู้นะครับ แต่ติดจากอาทิตย์ทาเคดะนะครับ ถ้าเอาทาเคดะออกน่าจะรู้เรื่องมากกว่านี้ไหม เพราะนี้เป็น skill ของทาเคดะมันจะดูได้ มันจะเห็นตรงนี้ ความเสียหายทั้งหมด buff ให้อาจูล่านะครับ อันนี้ความเสียหายที่ทำให้ทีมนั้นได้รับนะฮะ อ่ะเหมือนจะเมื่อกี้นะ ติดเมื่อกี้ ถ้าเป็นของทาเคดะนี่จะเป็นวงแฝนไฟแล้วขึ้นมาอย่างนี้นะ ขึ้นมาก่อน แต่ว่าเมื่อกี้มีติด เนี่ย นี่ฮะ ความเสียหายทั้งหมดนะฮะ ถ้าไม่มีวงแหวนไฟ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Battle Rock กัน อ่า เอากลับไปก่อน วงแหวนวินาศนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าโอกาสติดเป็นยังไงนะครับ แหวนวินาศนะครับ ทดสอบเงียบ ออโนเทรียของอาทิล่า บททดสอบของอาทิล่า หมายนักล่าทำงานนะครับ ทุ่งแอตเนียนี่เพิ่มเอฟเฟกต์ของต้านทาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดละอุ ทดสอบเงียบ หนักแน่นดังภูมิผาของทาเคดะทำให้ ลดการโจมตีปกติ น่าจะอยู่ turn แบบไกลๆเลยนะ หนักแน่นดังภูมิผา ตรงนี้ ช่วยผมดูด้วยนะ <laughs> ช่วยดูได้ที่ไหนล่ะใช่ไหม อันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง turn แหวน มันติดยากครับ มันติดยากอยู่ เพราะว่า ถ้าไม่ติดเมื่อกี้ก็น่าจะได้ลองใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค อ่อนโยนของทาคิดะ นักได้ภูผา ราชัน เศร้า เศร้า เออ เศร้าเลย เจอ เจอผมไป ชูริเคน ทาเคดะ มันมีขึ้นไหม ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามีขึ้นไหม พวกอุปกรณ์เนี่ย ผมไม่เคยได้เช็ค เพราะผมไม่เคยมีอุปกรณ์กับเขานะครับ <laughs> ออกลูกน้อยใจตอนนี้ ไม่ใช่อุปกรณ์หมายถึงว่าไม่ ไม่มีประดับนะฮะ <laughs> ยังไม่เห็นเลยนะตอนนี้ หรือมันยังไม่ติด อืม ดูไปด้วยกัน เอ๊ะ เดี๋ยวผมหาเจอแล้ว ผมบอกแล้วกัน เอาละครับ เจอแล้ว เทิร์นที่ ยี่สิบ นะครับ กับ ยี่สิบเอ็ด นะ วงแหวนวินาศนะครับ อุปกรณ์ของอาทิล่า มีผลใช้งานอยู่ กองทหารของอาทิล่าได้รับพิเศษ อ่า สอง เทิร์นนะครับ ตรงนี้ วงแหวนวินาศนะฮะ เหลือหนึ่งเทิร์นคือเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตามนั้นเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เทิร์นที่ หกสิบสาม ครับ ที่ตรวจเมื่อกี้ <laughs> ห่างไปเกือบ สี่สิบ เทิร์นเลยนะฮะ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สงสัยดวงกับช่องหลังวัดมัน มันน้อยจริงๆครับ ถ้าคนอื่นเขาไปตรวจเช็คกันนะ เออ เจอเต็มๆนะครับ <laughs> นี่ฮะ วงแหวนวินาศครับ แล้วก็ หกสิบสี่ ก็ทำงานต่อนะฮะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้วอ อาจจะได้เห็น report กันชัดๆว่าเกิดเยอะไหมนะฮะ แต่ต้องดูว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาลองอาทิ อาทิล่า คนเดียวเลยนะ งานนี้
Hódolj be nekem, és maradj életben!
ดูซิ ไปอยู่ไหนหมดละ
Hódolj be nekem, és maradj életben!
นี่เขาตีกันจุกเลยอะ อ่ะ ทางนี้ ลงมานิดเดียว
Hódolj be nekem, és maradj életben!
มาครับ มาหาที่โล่งๆ
Hódolj be nekem, és maradj életben!
ซูม ความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะ นี่ การโจมตีหน่วยรบลดลง นะครับ แล้วดูความเสียหายลดลงก็จะเป็น ของ อุปกรณ์นะ โอเคนะครับ กำลังนะ กำลัง กำลังจะติดแล้วล่ะ เหมือนจะติดแล้วล่ะ เหมือนไม่ติดเลยนะครับ <laughs> ไม่ติดนะฮะ ยังไม่ติดเลย สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ อ๋อ ไม่ติดเลยมั้งเนี่ย มันไม่ขึ้นเลยฮะ อือหือ ยังไงดีครับ ยังไงดีฮะ โอเค Battle Log เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ โอเค มันขึ้นตั้งแต่ นี่เลยฮะ turn ที่หนึ่งครับ แล้วก็ไป turn ที่แปดนะฮะ แล้วก็มา turn ที่ยี่สิบเก้า โอ้ย turn ที่ยี่สิบเก้าครับ ตามที่ผมเช็คนะ มันจะหลาย turn หน่อยนะ อ่า turn ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่เพิ่มห้าสิบ จริงๆมายี่สิบแปดแหละ เพิ่มมาสอง turn turn ยี่สิบเก้าติดผลนะครับ turn ที่สามสิบติดผลนะฮะ เห็นไหม มันจะเริ่มอย่างนี้นะ อันนี้คืออาติล่าเดี่ยวๆนะ แล้วก็ เกิดขึ้นอีกตอน turn ที่ห้าสิบเจ็ด ก็น่าจะเป็น สาม turn turn แรกติด turn ที่สอง แสดงผลนะครับ turn ที่สามแสดงผลนะฮะ ดูที่ห้าสิบ เจ็ด ตรงนี้ เริ่มนะครับ แล้วก็นี้ก็แสดงผลนะฮะ เดี๋ยว นี่ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หกสิบสอง ครับ ตรงนี้มีผล turn ที่ หกสิบสาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ทีนี้ผมมีความสงสัยว่า เออาทิล่าเนี่ย อาทิลาเนี่ย เขา เขาติดบ่อยเพราะว่าไม่มีทาเคดะหรือเปล่า และ skill มันเป็นแบบเดียวกับทาเคดะหรือเปล่า เพราะ skill นี้นะฮะทำให้การโจมตีปกติเป้าหมายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสเกิดเนี่ยไปเกิดพร้อมกับ skill แรกของทาเคดะหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะทำให้เขาใช้ skill ของทาเคดะแทนนะครับ คล้ายๆกับโล่มันซ้อนกันของมาแตลแล้วก็อเล็กซานเดอร์ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้แหวนก็เหมือนเอามาเพื่อปิดช่องโหว่ในช่วงที่มันมีมี turn turn หนึ่งนะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ
Ráncs kardot, Decius!
เพื่อ จะเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ บันทึกแล้วก็ยืนยันบันทึกนะฮะ ออกไป
Hódolj be nekem, és hódolj be nekem, és maradj életben!
อ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนวงแหวนไฟของทาเคดะทำงาน ก็ความเสียหายการได้รับการโจมตีเพิ่มขึ้น ตลอดเวลานะครับ เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ตลอด เดี๋ยวจบรอบนี้ เดี๋ยวผมจะอ่าน Battle Log ให้ดูว่ามันชัวร์ไหมว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ อ่า แล้วตัดไปดูที่ผมดูบทสรุป Battle Log แล้วนะ โอเค ผมดูมาจนถึงจบแล้ว หกสิบเก้า turn ออกทั้งหมดคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ครั้ง turn ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ turn ที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสาม สามสี่ สามห้า นะ แล้วก็ turn ที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วก็ turn ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า turn ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ turn ที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม นะครับ อ่า กลายเป็นว่าไม่ใช่ฮะ คือดวงครับ skill ไม่ได้ซ้อนกันนะ ดีเลยที่ skill ไม่ซ้อนกัน เห็นไหมหกสิบสามตรงนะครับ ผมเช็คมาหมดละ ตาลายนิดนึง <laughs> สี่สิบ เอ่อ นี่ห้าสิบสอง อ่ะ นี่ห้าสิบสอง แล้วก็ สี่สิบเจ็ด <coughs> สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สามสิบสาม แล้วเป็นดวงครับ ไม่ไม่เกี่ยวกัน ก็ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งออกเยอะมากขึ้นนะ อ่า นี่ สามสิบสาม ก็ยี่สิบสองนะครับ นี่ ยี่สิบสอง นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ การออกของแหวนวินาศ <laughs> วงแหวนวินาศนะครับ ถ้าติดขี้จะขนาดไหนเนี่ย บวกถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห รุนแรงมากนะ แหวนนี้ก็ถือว่าเป็นแหวนที่มีความโกงนะ ถ้าดูจากผลการออกอย่างเงี้ย นี่แค่ตีคนเถื่อนออก หก ครั้งนะฮะ ได้ความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หก ครั้ง และถ้าเป็นการระดมป้อม ระดมประตู ระดมธง ผมคิดว่าความเสียหายจากอันเนี้ยจะทำให้ฝ่ายประจำการเนี่ยรับแบบระห่ำน่าดูนะฮะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ในการรีวิว รีวิววงแหวนวินาศและการทำงานของมันนะครับ โดยใช้เอาไปคู่กับแม่ทัพในสายระดมเนี่ยโอเคเลย แล้วก็สายประจำการก็ได้นะฮะ ถ้าโดนโดนตีก็ออกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น อ่า ชาบาเตลนะฮะ จิโอดอร่า นะครับ เซโนเบีย สามารถใช้อันนี้ได้นะฮะ ก็ไม่ได้ เอ่อ เสียหายมากสำหรับผมว่ามันก็ยังโกงอยู่ดีถ้าอยู่ใน ใน ในทัพไหนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดมนะฮะ ประจำการ แล้วก็ฟิลนะครับ อันนี้ออกบ่อยมากที่ผมดู สิบสาม หน่วยเนี่ย คือใน Battle Rock เนี่ย อันนี้คือออกบ่อยสุดๆนะครับ ออกทุก turn นะฮะ คือยิ่งตียิ่งยิ่งออก ยิ่งตียิ่งออกก็เหมาะ เหมาะนะครับสำหรับ อ่า สายระดมนะฮะ ที่ต้องการ skill บ่อยๆ อย่างอาทิล่าชเคดะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประดับที่ควรทำนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อย่างนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ครับ ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
Ráncs kardot, Écius!